ອຸກໃຈ ອຸກໃຈແບບໃດເອີຍ? ອຸກໃຈແບບ
ຢ້ານບໍ່ມີເງິນໃຫ້ລູກ ບໍ່ມີເຂົ້າໃຫ້ລູກກິນຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ຄືວ່າເຮົາບໍ່ມີເຂົ້າ ເຄີຍຂາດເຂີນຢູ່ບໍ່?
ກະໄປຕິດໜີ້ເອົານຳເພິ່ນມາກິນ.
ເຄີຍມີບໍ່ເອີຍ?
ໂດຍ ດຽວນີ້ກະຕິດໜີ້ຢູ່.
ໂອ້ ຕິດໜີ້ເພິ່ນເທົ່າໃດລະ?
ຕິດໜີ້ດຽວນີ້ເອົາ 20 ໂລດຽວນີ້ກະ.
ສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວນວນອີກແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍມາພົບມາພໍ້ສາວນວນມື້ນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສາວນວນກໍເດີນທາງມາທີ່ພີ້ລະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ພາກເຊໂນລົງມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອງອຸທຸມພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເຮົານີ້ລະເນາະ. ໂດຍ ກໍມີຄອບຄົວໜຶ່ງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ຫຼືວ່າຊາວບ້ານເພິ່ນນີ້ລະເນາະ ທີ່ເພິ່ນກະຮູ້ຈັກກັບຄອບຄົວນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກະໄດ້ແນະນຳທີມງານ ຫຼືວ່າສາຍບຸນເຮົານີ້ລະເນາະ ເຂົ້າມາສຳພາດ ຫຼືວ່າກ່ຽວກັບຄອບຄົວເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກິນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເພິ່ນຄືຂາດເຂີນ ຫຼືວ່າທຸກຍາກກວ່າຫຼາຍຄອບຄົວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືວ່າເພິ່ນນີ້ຂາດເຂີນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືວ່າເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປານີ້ລະບໍ່ມີຈັ່ງຊີ້ລະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືທາງຜົວນີ້ຄືວ່າເສຍ ຫຼືວ່າຈາກໄປແລ້ວ ເຫຼືອແຕ່ເມຍ ແລະກະລູກຢູ່ຄອບຄົວຫຼັງນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກະທາງສາວນວນກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເລື່ອງຮູ້ລາວກ່ຽວກັບຄອບຄົວເພິ່ນປານໃດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍເນາະ ສາວນວນກໍຕ້ອງໄປຖາມທາງເພິ່ນກ່ອນເນາະ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າແມ່ເພິ່ນຢູ່ຫຼືບໍ່ຢູ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວເຂົ້າມາກໍຄືເຫັນແຕ່ເດັກນ້ອຍຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍສາວນວນກໍຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງກ່ອນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກ່ອນຊິໄປຫານ້ອງເພິ່ນກະ ສາວນວນກະຊິໄດ້ຖ່າຍບໍລິເວນ ຫຼືວ່າຮອບໆບ້ານເພິ່ນກ່ອນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກໍຄືເຮືອນຊານລານແປ້ງຂອງນ້ອງທີ່ຢູ່ອາໄສຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລາກຕົ້ນຫຍັງເດ້ລົງມາໃສ່ຫຼັງຄາເພິ່ນເນາະ ກໍບໍ່ມີຄົນເອົາອອກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືເຮືອນຊານລານແປ້ງຂອງເພິ່ນເນາະ. ເນາະ ຂໍອະນຸຍາດເດີເນາະ ສ່ອງໆກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຂ້າງໃນກໍບໍ່ມີຫຍັງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວສາວນວນກໍຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງຂ້າງໃນກ່ອນເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ໂອ້ລົມ ຫຼືວ່າຄຸຍກັບນ້ອງເພິ່ນແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
พี่ลูกมานั่งพี่ไหม พี่มานั่งพี่ซอยน้องบ่อยู่นำกันน่ะ พี่ขึ้นไปเทิงพู้นก็ได้แล้วลูกเด้อ พู้นขึ้นไปนั่งเทิงพู้น เออ ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นสองคนไป นั่งเฮียงกันเด้อ สบายดีล่ะ สบายดี โดย ใครละผู้นี้
สบายดี อัน
หึ
อัน ข้อยบ่ฮู้จักชื่อ แม่ลาว ชื่อแม่บักตู้ และลาวหาเอาลูกลาวมาฝากนำเฮา
เอ้า โอ้ บ่แม่นน้องเจ้าบ่ลูก
โดย
บ่แม่นเนาะ อ่ะ ชื่อเจ้าจั่งใด มะเมียง มะเหมียว น้องมะเหมียว อายุจักปีแล้วเจ้านะ 9 ปี มีน้องจักคน
โดย ชื่อมะเหมียว มะเหมียว โดย โดย 9 ปี อันมีน้องคนหนึ่ง อ้ายคนหนึ่ง
อ้ายคนหนึ่ง อ้ายไปไสแล้วล่ะ
อ้ายอยู่พู้น ลี้พู้นแหละ
เอ้า คือว่าลี้ส่ำกันกับเจ้าบ่
บ่ อ้าย 13 ปี เฮา 9 ปี
โอ้ย สงสัยเพิ่นอายกล้องล่ะเอ้ย
อ้ายบ่เคยเข้ากล้อง
อันนั้นน้องเนาะ นั่นเนาะ น้องเนาะ โอ้ เพิ่นดิ้นๆ อยู่พุ้นล่ะ พี่น้องเอ้ย อีหล่าแม่ไปไสลูก
โดย แม่ไปขุดขี้หล่อ
แม่เจ้านี่อายุเท่าใด
30
30
โดย
ไปขุดจิโร่ ไปหากินคู่มื้อบ่แม่เจ้า
ถ้ามื้อใดเมื่อยก็แม่เฮาก็พัก
พ่อเด้
พ่อเสีย
พ่อเสียแล้ว พ่อเจ้าแท้ๆ บ่ลูก
โดย โดย
เพิ่นเสียแล้วจักปีเลย
บ่จัก
เจ้าก็เห็นบ่
เห็น
เพิ่นเป็นโรคประจำตัวเพิ่นน่ะบ่
โดย
ก็คือแม่นี่คือว่าไปหาขุดจิโร่ หาหน่อไม้ เอามาขายคือมากินลูก
โดย ถ้าได้หน่อยก็เอากิน ได้หลายก็เอาขาย
โอ้ โดยๆ ก็คือว่าในครอบครัวนี้จะอยู่นำกันนี่จักคน สี่คน แม่หนึ่ง อ้ายหนึ่ง เจ้าหนึ่ง แล้วก็น้อง เป็นสี่เนาะ ว่าลูกเพิ่นสามคน พ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือไฮ่นาตากล้าได้ลูก
สี่คน โดย โดย ไฮ่นาตากล้า ขายปัวพ่อแล้ว
ขายปัวพ่อแล้ว
โดย
พ่อนี่คือเป็นพยาธิแบบเพิ่นโซเหิงแม่นบ่
โดย กินเหล้าหลาย โดย กระเพาะซอด
เพิ่นกินเหล้าหลาย กระเพาะซอด ก็เลยไปขายนา บ่มีเงินได้ไปขายนามารักษาพ่อ
โดย
โดยๆ คือว่าแม่ก็ลำบากเนาะ หาเลี้ยงลูกทั้งสามคนแม่นบ่
โดย
ทางอีหล่าได้ร่ำได้เรียนอยู่บ่ลูก
ได้ร่ำได้เรียน เรียนห้อง ป.3
เรียนห้อง ป.ใดล่ะ ห้อง ป.3 มื้อนี้เด้
มื้อนี้ได้ไป
ได้ไปอยู่
โดย
เวลาไปนี่ไผไปส่ง
ย่างไป โรงเรียนบ่ได้ไกล
ย่างไป โรงเรียนบ่ได้ไกลปานใดบ่ รถถีบอีหล่าบ่มีบ่
โดย บ่
ก็คือว่าแหละแม่ก็หา
มีแต่มันเพ
มีแต่มันเพแล้ว
โดย
แต่แม่อีหล่านี่หาเงินนี่คือว่าซื้อข้าวซื้อน้ำแม่นบ่ล่ะ
โดย
ก็ปัจจุบันนี้แม่นอีหล่าซื้อข้าวอยู่แม่นบ่
ซื้ออยู่ โดย มันสิเบิดแล้วก็ซื้อ
ซื้อกิน ตอนนี้เด้ยังมีหมาอยู่บ่ลูก คือว่าเบิดแล้ว
มันยังมีหมาอยู่
หลายเติบบ่
หลายอยู่
อ๋อ เดี๋ยวพาแม่นวลไปเบิ่งเด้อ
โดย
โดยๆ <coughs> มอเตอร์ไซค์นั่นเด้ซะ ขี่ได้บ่ล่ะ
บ่ เพแล้ว โดย
มันเพแล้ว เอ้า เวลาแม่เจ้าไปขายเครื่องขายของแบบขายหน่อไม้ขายแมงจีด้อเด้ สิเอาหยังไป
ยู้ล้อไปขายในนำหมู่นี้แหละ
ยู้ล้อไป ยู้ล้อนั่นบ่
โดย
เวลาไปตลาดตะลีก็คือแบบไปนำชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นไปแม่นบ่
โดย
อีหล่ากินข้าวได้เที่ยงแล้วบ่
เที่ยงแล้ว กินแล้ว กินกับต้มกบ
กินแล้ว กินกับหยังแหละ โอ้ กินกับต้มกบ ไผเป็นคนเฮ็ดให้
แม่เฮ็ดให้ไว้
โอ้ แม่เฮ็ดให้ไว้แล้วเพิ่นก็ไป เข้าไปเบิ่งในเฮือนเจ้าปะ มีหยังแหน่ปะ ส่องๆ เบิ่งก่อนเนาะ ไป ทางน้องเพิ่นว่าข้าวน้ำซ้ำปลาซื้อกิน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือทางแม่เพิ่นก็หาหน่อไม้ดอกไดเนาะ ขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิมีเสื้อผ้าแพรนี่ล่ะ บ่เฮือนซานเพิ่นก็สิรกๆ แหน่เนาะ นี่บ่ล่ะ อ้าว อีหล่ากินกับหยังซะนี่ ตำหมากหยังนี่ ตำบักหุ่ง ไผเป็นคนตำให้นี่ อ้ายเป็นคนตำ นี่บ่อนเฮ็ดกินอยู่เพิ่น พ่อแม่พี่น้องเนาะ ขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮือนขึ้นซานแม่เพิ่นก็บ่อยู่ โก้ยเนาะ จุๆๆๆ อันนี้บ่ล่ะ บ่อนอยู่บ่อนนอนเจ้าลูก เอ้า มุ้งคือดำแท้ลูกล่ะ ฮะ
อ้ายตำ โดย มันเก่าแล้ว
มันเก่าแล้ว ดำเนาะ หรือว่าถืกควันไฟบ่ หรือว่าแนวใด บ่อนอยู่บ่อนนอน เอา คือเอาเพชรตั้งขังนั่นน่ะ เพิ่นรั่วบ่ หรือว่าแนวใด หลังคาแม่น
โดย นะ มันรั่ว โดย
รั่ว โอ้ โดย โดย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือนอนนำกันเลยเนาะล่ะเนาะ ทั้งสี่คน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าว ตู้เย็นอีหล่าใช้ได้อยู่บ่นี่
โดย ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่ โดย โดยเนาะ อันนี้คือบ่มีฝาขัง เอาสังกะสีเก่าขังเอาแม่นบ่ โอ้ โดย โดย ใช้ข้าวน้ำอีหล่าเอาไว้ใช้ เอาไว้มานะ ข้าวเอาไว้นี่บ่ อันนี้บ่แม่เจ้าซื้อข้าวโลบ่ลูก
โดย โดย
ได้มาอยู่ดอก ประมาณ 2-3 มื้อเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บุกขึ้นเฮือนน้องเพิ่นเลย พ่อแม่พี่น้อง อยากเบิ่งว่าความเป็นอยู่ แล้วก็ความใช้ชีวิตบ่อนอยู่บ่อนเซาเพิ่นเนาะ โดย ไปลูกไป ลงลูกละ โอ้ เพิ่นก็คือสิขยันขันแข็ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลงมานี่ก็เห็นหน่อไม้ดอกไดเพิ่นเนาะ ไป ไปลูกไป ลงไปลูก โต พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ หน่อไม้เนาะ อันนี้ก็คือบ่อนกินบ่อนอยู่ หรือว่าบ่อนอาศัยของเพิ่นเนาะ เฮ็ดแลงเฮ็ดงาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่อนทำกับข้าวกับน้ำเพิ่นหั้นแหละเนาะ โอ้ กะพื้นดัว ออกมานี่กะบ่อนล้างถ้วยล้างบวงเพิ่นเนาะ อันนี้น้องบ่ละ อันนี้บ่น้องผู้น้อยเจ้านะ
โดย โดย
ทุจ้า ทุจ้าแล้วลูก จักปีเด้ หึ
2 ปี
2 ปี ยังกินนมอยู่
กินนมเล็กแต่ซอย แม่ออกนมแล้ว กินนมเล็กแต่ซอย กินข้าว
แม่เจ้าก็เลี้ยงไหวอยู่บ่ล่ะ
เลี้ยงไหวอยู่
<laughs> หาได้ก็ซื้อนมให้ลูกอีกเนาะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ปะเด็กน้อยอยู่นำกันนี่แหละ เอ้า เวลาจะไปเฮียนจะฝากน้องไว้ไสสะลูก
โดย อันไว้นำอ้าย ถ้าแม่เมื่อยแล้วแม่พักก็แม่ก็เอา
โอ้ ซั่นบ่
โดย
เอ้า ย้านบ่ลูก <laughs> ย้านบ่ล่ะ
บ่เคยเห็นแหละ สิ
บ่เคยเห็น เพิ่นก็เลยย้าน แต่ไฟพื้นนี่ล่ะมีอยู่เนาะ ไฟใต้เนาะ
โดย
โดย โดย เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ดินเพิ่นก็กว้างอยู่เด้เนาะ เพิ่นก็ขาย เพิ่นว่าตอนนี้ก็เป็นดินอีกเจ้าหนึ่งเนาะ เพราะว่าขายแล้วก็อันมาปัวพ่อที่โซ พ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้หนีจากไปแล้วเนาะ ก็เพิ่นก็เสียอยู่เฮือนหลังนี้แล้วเนาะลูกเนาะ
โดย
โดย เฮ็ดบุญเฮ็ดทานกับพ่อแล้วบ่
ເຮັດແລ້ວ.
ເຮັດແລ້ວ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ. ອີຫຼ້າກໍລ້ຽງແບ້ບໍ? ລ້ຽງງົວບໍ?
ບໍ່ ງົວຄົນອື່ນເຂົາເອົາມາປ່ອຍ.
ລ້ຽງ ເອີ ມາລ້ຽງເດີ່ນເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ. ຄືຂອງເຈົ້າບໍ່ມີເນາະ?
ໂດຍ.
ໄກ່ມີ ໄກ່ມີບໍ່?
ມີສາມໂຕ.
ອໍ ມີສາມໂຕ. ກິນຊື້ຢູ່ເດີລະເດີ.
ໂດຍ.
ເຮັດໄດ້ເອົາກ່ອນ.
ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ທຸຈ້າກ່ອນເດີ.
ໂດຍ.
ໄວ້ຊື້ນົມຊື້ຫຍັງໃຫ້ນ້ອງເດີລູກເດີ.
ໂດຍ.
ເນາະ ກໍຖາມອີຫຼ້າໄດ້ຈັກພັກໜຶ່ງແລ້ວເນາະລະເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍແມ່ເຈົ້າກໍມາພໍດີເນາະ.
ໂດຍ.
ເນາະ ແມ່ເຈົ້າຫຍັງເດ້ມານະເນາະ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກະກຳລັງເຮັດຫຍັງພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເບິ່ງແມ່ເຈົ້າປະລະປະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສາວນວນກໍຊິໄປທັກທາຍສະບາຍດີກັບເອື້ອຍເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ສະບາຍດີທາງບ່າວໄຊ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍເນາະ. ເພິ່ນກຳລັງຕັ້ງກ້ອງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພວກເນາະ. ທາງນີ້ກໍຈັກແມ່ນຫຍັງໂສເດກັນຢູ່ພຸ້ນລະ. ໂດຍ ໂດຍ.
ຝາກ FC ສາວນວນ
ສະບາຍດີເດີເດີ. ໂຕ ເຮົາກໍມາຮອດເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ໄດ້ມີຈີໂດພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ແມ່ນອີ່ຫຼີພຸ້ນນະເນາະ. ທາງໜໍ່ໄມ້. ເອົ້າ ເອື້ອຍກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນຢູ່.
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນຢູ່. ໂອ້ຍ ເຮັດຈັ່ງ ໄປ ໄປນັ່ງໄປໂອ້ໄປລົມກັນຢູ່ພຸ້ນໄປເອື້ອຍໄປ. ພີ່ນ້ອງ ໂອເຄເນາະ. ຂໍອະນຸຍາດຖາມຊື່ເນາະ. ອັນ ຊື່ຫຍັງເນາະ?
ຊື່ບັນ.
ຊື່ບັນ. ອາຍຸຈັກປີແລ້ວເອື້ອຍ?
30 ປາຍ.
30 ປາຍປີເນາະ. ໂດຍ. ກໍຄືວ່າຖາມລູກເຈົ້າອາດຊິບໍ່ຮູ້ເນາະ. ຄືວ່າໃຊ້ຊີວິດປະຈຳວັນນີ້ ເອື້ອຍນີ້ຄືແບບໄປຫາໜໍ່ໄມ້ ຫາຂຸດຈິລໍນີ້ ຄືແບບມາແລກເຂົ້າແລກນ້ຳ ຫຼືວ່າມາຂາຍມາກິນເຮົາ?
ຂາຍເລື້ອຍ ແລ້ວກໍຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳນີ້ແຫຼະ.
ຊື້ເຂົ້າ.
ກໍແລກກໍແລກ ເພິ່ນວ່າແລກກໍແລກ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ. ໄຮ່ນາຕາກ້າເດ້ສະເອື້ອຍ? ບໍ່ມີ. ໄປໃສເບິດ?
ຂາຍປົວຜົວເບິດ.
ຂາຍປົວຜົວ. ຄືທາງເອື້ອຍນີ້ຄືວ່າແບບສຸດລຳບາກເນາະ ຄືວ່າບໍ່ມີເສົາຫຼັກບ້ານແມ່ນບໍ່? ກໍຕ້ອງໄປຫາຂຸດຈິໂດ ແລ້ວກໍໄປຫາໜໍ່ໄມ້ ເພື່ອມາຊື້ເຂົ້າລ້ຽງລູກສາມຄົນໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ. ທາງອີຫຼ້າແນະນຳ. ໂດຍ. ຂາດເຂີນທີ່ສຸດຄືເຂົ້າກິນແຕ່ລະມື້ເນາະ.
ແມ່ນ. ເຂົ້າກໍແບ່ງ ໄດ້ແລ້ວກໍແບ່ງຊື້ໃຫ້ນົມໃຫ້ລູກ.
ໂດຍ.
ຊື້ເຂົ້າ.
ຊື້ນົມອີກ. ຜູ້ນີ້ກໍກິນນົມບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ. ກໍຄືວ່າເນາະ ທີ່ໄດ້ຍິນອີຫຼ້າເວົ້ານີ້ແມ່ນຄວາມຈິງບໍ່ເອື້ອຍ ອັນທີ່ວ່າຂາຍນາມາປົວພໍ່?
ແມ່ນ.
ແຕ່ກໍຂາຍດິນຕອນນີ້ມາປົວພໍ່ອີກແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເນາະ ຖືວ່າດິນເຈົ້າຢູ່ໃສ ຄ່າໃດຊະ?
ກໍຮອດແຕ່ຢູ່ນີ້ແຫຼະ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ຢູ່ແຕ່ໃນບ່ອນເຮືອນນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ. ດິນຜົວແຫຼະ ເພິ່ນວ່າ
ແຕ່ອັນນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນເຮືອນເຈົ້າບໍ່ທີ່ຕັ້ງເສົາໄວ້ນີ້?
ແມ່ນ ຕັ້ງແຕ່ເຮັດກັບຜົວພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ແຕ່ຍັງບໍ່ໄດ້ສ້າງຂຶ້ນອີ່ຫຍັງເລີຍ ອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ມີແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ໂດຍ ເພິ່ນກໍຄືວ່າໂຊຫຼາຍປີເຕີບບໍ່?
ກໍໂຊ ໂຊ ປົວໝົດເງິນກໍບໍ່ເຊົາ.
ໂອ້ ໄປປາດ ເພິ່ນຫຼາຍແສນເຕີບເດ້ເນາະ.
ປາດໄປຫຍັງ ໂອ້ຍ ເງິນຂາຍນະຈົນເບິດ.
ຂາຍດິນຂາຍດອນມາປົວຈົນເບິດ. ໂດຍ ແຕ່ທາງເອື້ອຍກໍຄືແບບ ຮູ້ສຶກແບບອັນຈັ່ງໃດ ແບບຜົວຈາກໄປແລ້ວ ແລ້ວກໍແມ່ນເຮົາແບບຫາລ້ຽງລູກຫັ້ນນະ.
ລຳບາກຫຼາຍ.
ລຳບາກ ຄືວ່າຝົນຕົກກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ ແດດອອກກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ເນາະ. ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປຄູ່ມື້ບໍ່ໄດ້ຢູ່.
ໂດຍ ບາງທີກໍທໍ້ແທ້ຢູ່ບໍ່ເອື້ອຍ?
ກໍບໍ່ທໍ້ໄດ້ ສູ້ເພື່ອລູກຫັ້ນນະ.
ສູ້ເພື່ອລູກ ໂດຍ ຄືແບບເຮົາກໍ ຖ້າວ່າເຮົາທໍ້ແທ້
ຄັນບໍ່ໄດ້ໄປນັ້ນມັນເມື່ອຍ ມັນແບບອັນເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮົາວ່າບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວມັນຊິບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ຝົນຕົກ ຝົນຕົກລິນຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ອຸກໃຈ.
ອຸກໃຈ ອຸກໃຈແບບໃດເອື້ອຍ? ອຸກໃຈແບບ
ຢ້ານບໍ່ມີເງິນໃຫ້ລູກ ບໍ່ມີເຂົ້າໃຫ້ລູກກິນຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ຄືວ່າເຮົາບໍ່ມີເຂົ້າ ເຄີຍຂາດເຂີນຢູ່ບໍ່?
ກະໄປຕິດໜີ້ເອົານຳເພິ່ນມາກິນ.
ເຄີຍມີບໍ່ເອື້ອຍ?
ໂດຍ ດຽວນີ້ກໍຕິດໜີ້ຢູ່.
ໂອ້ ຕິດໜີ້ເພິ່ນເທົ່າໃດລະ?
ຕິດໜີ້ເພິ່ນເອົາ 20 ໂລດຽວນີ້ກະ.
20 ໂລເຂົ້າຫະ? ເທົ່າໃດລະ?
ເທົ່າໃດ 200,000 20 ໂລ 260,000 ເພິ່ນວ່າ.
260,000 ເນາະ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືທາງເອື້ອຍເພິ່ນກໍຂາດເຂີນເລື່ອງເຂົ້າເລື່ອງນ້ຳເນາະ ແຕ່ໄຮ່ນາຕາກ້າກໍມີ ແຕ່ມາຈຸດຈົບກໍແບບຜົວລົ້ມປ່ວຍ ກໍເລີຍຂາຍນາຕອນນັ້ນມາປົວຜົວ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ກໍຄືແບບທາງເຮົາກໍເນາະ ກໍຄືວ່າເພິ່ງຮູ້ແຫຼະເອື້ອຍ ເພາະວ່າມີຊາວບ້ານເພິ່ນແນະນຳເຂົ້າມາ ແຕ່ເຮົາເຂົ້າມາແລ້ວບໍ່ເຫັນເຈົ້າ ເລີຍກໍເລີຍຖາມອີ່ຫຼ້ານ້ອຍນີ້.
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ຈັກມື້ໃດ.
ກໍພໍດີເລີຍເນາະ ດີເອື້ອຍເພິ່ນມາພໍດີ ເພິ່ນພີ່ນ້ອງກໍໄດ້ຄຸຍໄດ້ຖາມເພິ່ນເນາະ ກໍເອົາເງິນໃຫ້ທາງອີ່ຫຼ້າ 20,000 ເອື້ອຍເອີຍ ພໍໄດ້ເພິ່ນຊື້ນົມ ວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ຮູ້ຄົບຊຸດ ແມ່ນ. ໂດຍ ໂດຍ ກໍແບບວ່າມັນກໍຍາກແດ່ແລ້ວເນາະ ເຮົາບໍ່ມີຜູ້ຊາຍນຳໜ້າ. ໂດຍ ໂດຍ ແຕ່ເພິ່ນຈາກໄປນີ້ແລ້ວຈັກປີແລ້ວເອື້ອຍ?
ປີປາຍແລ້ວເດ້.
ປີປາຍແລ້ວ.
ປີ 2-3 ເດືອນນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ ເອື້ອຍນ້ອງເດ້ຊະ?
ເອື້ອຍນ້ອງກໍຢູ່ໄກເດ້ ແມ່ເຮົາຢູ່ໄກເດ້ ເຮົາມາເປັນໄພບ້ານນີ້ຫັ້ນນະ.
ເຈົ້າຢູ່ບ້ານໃດລະ?
ຜູ້ແຂວງຄຳມ່ວນ.
ຢູ່ໄກຢູ່ເນາະ.
ພໍ່ແມ່ເພິ່ນກໍທຸກຍາກ ຫາກິນທຸກຍາກຄືກັນນັ້ນແຫຼະ ເຮົາກໍເລີຍພາລູກຢູ່.
ໂດຍ.
ບືນໄປນີ້ແຫຼະ ເຮັດໃດແຕ່ມັນມາຮອດຈຸດນີ້ແລ້ວນະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ກໍບືນເພື່ອລູກ.
ແຕ່ວ່າລູກກໍປະໄປຈັ່ງຊີ້ແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ ນ້ອງເອົານ້ອງ ເອື້ອຍເອົາເອື້ອຍໄປນັ້ນນີ້ແຫຼະ.
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືວ່າແບບວ່າເຮົາບໍ່ປ່ອຍວາງກໍຈັ່ງໃດມັນກໍຕ້ອງໄດ້ໝູນໜ້າໄປໜ້າເນາະ.
ແມ່ນ ຄັນເຮົາຊິເມືອປະລູກນຳແມ່ ແມ່ເພິ່ນພາລະເພິ່ນກໍຫຼາຍເດ້ນະ.
ໂອ້
ລູກເຮົາເພິ່ນຫຼາຍ ເຮົາຈັ່ງສູ້ເອງດີກວ່າ.
ແຕ່ວ່າແມ່ເອື້ອຍນະຢູ່ໄກ.
ຢູ່ໄກກໍເພິ່ນກໍຍັງທຸກຍາກ.
ໂດຍ ໂດຍ ກໍຄືວ່າມາໃຊ້ຊີວິດກັບຜົວນີ້ຢູ່ໄດ້ຈັກປີແລ້ວນີ້?
ຢູ່ໄປຈົນ 10 ປາຍປີໄດ້. ເສຍປະນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ກໍຄືວ່າຢູ່ນຳເພິ່ນ ກໍຄືດິນມູນດິນມັງເພິ່ນ ຂອງເພິ່ນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ຂອງຜົວເບິດ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ເພິ່ນບໍ່ຢູ່ດອກ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ລູກ ໃຫ້ພາລູກຢູ່ ເພິ່ນວ່າ.
ເປັນຂອງລູກເນາະ. ກໍຄືມີສິດຂອງລູກແລ້ວ. ແມ່ນ ກໍຄືເຈົ້ານີ້ເປັນໄພນາຫາໄກ່ນີ້ ຄືວ່າສາມາດຢູ່ໄດ້.
ແມ່ນ ຄັນເຮົາບໍ່ເອົາຜົວແລ້ວເຮົາຢູ່ໄດ້.
ເອົ້າ ສົມມຸດວ່າເອົາຜົວນີ້ຕ້ອງໄດ້ຍ້າຍບໍ່?
ຈັກເພິ່ນວ່າແນວນັ້ນ.
ເປັນໄປບໍ່ໄດ້ນະເອື້ອຍ <laughs> ເພາະວ່າເພິ່ນມອບໃຫ້ເຮົາຕັ້ງແຕ່ຜົວຢູ່ແລ້ວເດ້.
ເອີ ກໍແມ່ນ.
ເອີ ກໍເປັນຂອງເຮົາຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ແມ່ນ. ໂດຍ.
ພາລູກຢູ່ນັ້ນແຫຼະ. ເຮັດແນວໃດ?
ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ຈີໂດເອື້ອຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເອື້ອຍຂາຍແບບໃດຈີໂດຄະ?
20 ໂຕຕໍ່ 10 ພັນ.
20 ໂຕຕໍ່ 10 ພັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ເບິ່ງ ເຮົາຊິຖາມທີມງານເພິ່ນຊິເອົາຊ່ອຍບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ ດຽວເຮົາຊິຊື້ໃຫ້ເດີ. ອໍ ຄືວ່າ
ມາຮອດມັນໄກ ໄກອີ່ຫຼີ.
ໄປໄກເຕີບບໍ່ໄປຫານີ້?
ໂອ້ຍ ຢຽບ 3 ຫຼັກພຸ້ນແຫຼະ ຍ່າງ.
ອໍ ຍ່າງໄປນີ້ນະ.
ຍ່າງໄປ ຍ່າງມາອີກ.
ຍ່າງມາອີກ. ໂອ້ຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືວ່າທາງເອື້ອຍເພິ່ນກະສູ້ທົນຂະໜາດ ເພື່ອລູກເນາະ ຈັ່ງໃດກໍເພື່ອລູກເດ້.
ເພື່ອລູກ.
ເອີ ຕາມເຂົາຢູ່ເພິ່ນໃຫຍ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປເພິ່ງພາໃຜແມ່ນບໍ່?
ເພິ່ງພາໃຜກໍບໍ່ຄືຕົວເອງດອກເຮົາ.
ໂດຍ ກໍຄືວ່າຍາດຕິພີ່ນ້ອງເພິ່ນກໍຄອບຄົວໃຜຄົວມັນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ຄອບຄົວໃຜຄອບຄົວມັນແຫຼະ. ໃຜກໍຕ້ອງສູ້ໄປ.
ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຍື່ນໄດ້ສົ່ງບໍ່ເອື້ອຍ?
ກໍຈັກຍາມໃດແຫຼະເນາະ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າພື້ນດອກ.
ໂດຍ.
ເຮົາບືນເອງເຮົາ.
ເອີໆ ລຳບາກກໍຄິດທໍ້ແທ້ຢູ່ເນາະ.
ມື້ທໍ້ກໍທໍ້ ເຫັນລູກຫັ້ນແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າຄິດເຫັນລູກ. ດຽວກໍສູ້ຂຶ້ນມາເນາະ. ໂດຍ ໂດຍເນາະ.
ລູກກໍຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍໄປເຮັດອັນນັ້ນອັນນີ້ ມີຜູ້ຈ້າງອັນນັ້ນອັນນີ້ເພິ່ນກໍໄປ.
ອາຍຸເທົ່າໃດລູກຄົນກົກ? 13. 13 ປີນີ້ໄປຮັບຈ້າງ.
ໄປເບິດ.
ຜູ້ຊາຍຜູ້ຍິງເອື້ອຍ?
ຜູ້ຊາຍ.
ໂອ້
ຈ້າງກໍ່ສ້າງນະ ໄປເບິດໃດ໋ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຢູ່.
ຖືວ່າຂະຫຍັນໄດ໋ນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ຈົນອອກໂຮງຮຽນ.
ໂດຍ ໂດຍ ກໍຄືແບບທາງເພິ່ນນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຍັງອາຍຸຍັງນ້ອຍຢູ່ ແຕ່ສາມາດແບບໄປຮັບຈ້າງໄດ້.
ແມ່ນ ເພິ່ນໃຫ້ວັນ 30 ກໍໄປ ທີ່ແຕ່ບໍ່ມີວຽກນະ ໄປ.
ໂດຍ ໂດຍ ກໍເວົ້າງ່າຍໆ ກໍຄືແບບວ່າເຫັນແມ່ລຳບາກ ແລ້ວກໍຢາກຊ່ອຍຢາກຫຍັງປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໄປ. ກາງຄືນກໍໄປໃສ່ເບັດ ໄປການ ໂອ້ ໄປໃສ່ເບັດໄປການ.
ໂດຍ
ພໍໄດ້ກິນນຳລູກ ພໍໄດ້ຊື້ກົບກະ.
ໂດຍ ຄືວ່າແບບຢາກຊ່ອຍພາລະຂອງແມ່ຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍເນາະ ອາຍຸຍັງນ້ອຍ ແຕ່ວ່າແບບພໍສູ້ແລ້ວກໍແຂງໃຈເອົາຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ຜູ້ເຂົາຄິດໄດ້ ຖືວ່າດີເອີຍເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອເຄເນາະເອີຍເນາະ ຄືວ່າອັນຈີໂດນະ ທີມງານເຮົາຊິຊື້ຊ່ອຍເດີເດີ.
ໂດຍ.
ແຕ່ອັນນີ້ນ້ຳມົກນ້ຳໃຈເຮົາຢາກໃຫ້ເຈົ້າ ແລ້ວກໍຊ່ອຍເລື່ອງເຂົ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຖ້າວ່າມີຫຍັງຄືບໜ້າກໍຊິມາຫາເອື້ອຍຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ໃຫ້ອີນາງນ້ອຍນະກໍ 20,000 ແຕ່ເພິ່ນໃຫ້ແມ່ແລ້ວບໍ່?
ໃຫ້ແລ້ວ ເພິ່ນ
ໂອ້ ໂດຍ ເພີ່ມເຕີມອີກ 50 ເດີເດີ ນ້ຳມົກນ້ຳໃຈເຮົາເອງນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ. ເດີ ຊື້ໄດ້ເນາະ ຂາຍໝານເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂອເຄ ສະບາຍດີເດີເດີ. ໂອ້ຍ ປະມານນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງສາວນວນກໍວ່າຊິໄດ້ກັບຕ່າວລານ້ອງເພິ່ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ພໍດີ ພໍດີກັບແມ່ເພິ່ນມາພໍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ກໍສາວນວນກໍໄດ້ເຂົ້າໄປທັກທາຍສະບາຍດີກັບເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍທາງເພິ່ນກໍທັງເວົ້າ ທັງໄຫ້ ທັງນ້ຳຕາເນາະ ຄືວ່າເພິ່ງພາທາງຜົວ ຜົວກໍໄດ້ເສຍຊີວິດມາໄປແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍເລີຍບໍ່ມີເສົາຫຼັກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືແບບຜູ້ຊອກຜູ້ຫາທຳມາຫາກິນຊ່ວຍກັນນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂດຍ ກໍແບບທໍ້ແທ້ ແບບລູກກໍຍັງນ້ອຍເນາະ ລູກຜູ້ນ້ອຍກໍກິນນົມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຖ້າບໍ່ຫາບໍ່ສູ້ ເພິ່ນກໍຊິລ້ຽງລູກບໍ່ໃຫຍ່ ເພິ່ນວ່າເນາະ ທາງເອື້ອຍເພິ່ນວ່າຈັ່ງຊີ້. ບາງທີກໍທໍ້ແທ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າດຽວເຫັນລູກແລ້ວ ເພິ່ນກໍແບບສູ້ຕໍ່ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ໂດຍ ທາງເຮົາກໍໜ້າສົງສານເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍສາວນວນກໍຂໍນຳ FC ທຸກໆຄົນເນາະ ກົດໄລກົດແຊ ກົດກັນຕໍ່ໆໄປ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນໃຈສັດທາຊ່ວຍເຫຼືອເຂົ້າມາຄອບຄົວຂອງເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ທາງສາວນວນກໍຊ່ວຍເງິນເພິ່ນ 70,000 ກີບ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຄື 70,000 ກີບຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ແລະແບ່ງເບົາພາລະເພິ່ນ ຄືວ່າທາງເພິ່ນກະເຂົ້ານ້ຳຊຳປາກໍບໍ່ມີກິນ ແລ້ວກໍໄປຢືມເຂົາມາ ໄປຊື້ທາງຮ້ານມາ ແລ້ວກໍຕິດໜີ້ ຫວັງວ່າໄປຫາໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວຂຸດຈິລໍໄປຂາຍ ພໍໄດ້ເອົາເງິນຈຳນວນນັ້ນໄປໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ກໍຍັງບໍ່ພໍດອກເນາະ ສາວນວນກໍຊ່ອຍເບື້ອງຕົ້ນໄປກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ຖ້າວ່າມີທ່ານຜູ້ໃດຢາກຊ່ວຍຊູທາງເອື້ອຍເພິ່ນເຂົ້າມາ ກໍຕິດຕໍ່ພົວພັນທາງສາວນວນໄດ້ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວນວນກໍຍິນດີເປັນສະພານບຸນໃຫ້ທຸກໆທ່ານ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ກໍຄືວ່າທຸກຍາກເລື່ອງເຂົ້າເລື່ອງນ້ຳຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເຮືອນຊານລານແປ້ງກໍບໍ່ສົມບູນແບບປານໃດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງສາວນວນກໍຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມທາງສາວນວນແດ່ເດີເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍລາໄປແລ້ວ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.